สิบ อันดับพ่อค้าแม่ค้าเกม Ran เซิร์ฟเวอร์ Kappa Land Classic ที่ไว้ใจได้และปลอดภัยขายดีอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์ สิบ อันดับนี้ยังไม่เป็นทางการนะครับ อาจจะมีผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้กันด้วย สิบ อันดับนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับ มีใครบ้างเรามารับชมกันเลยครับ อันดับที่ สิบ นะครับผม Only You ช่อง หกสิบเก้า ตลาดหนึ่งนะครับ ยอดสะสมครบ หนึ่งแสน นะครับผมในการเติมนะครับผมคนนี้ผมอยากให้ติดอันดับมากๆเลยนะครับ เอาง่ายๆ คือคนนี้โคตรสวยโคตรแจ่มโคตรดีโคตรอันตรายโอ้ดูโปรไฟล์ขนาดนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรยังไงแล้วนะครับผมคือต้องติดอันดับแน่นอนนะฮะคนนี้นะครับติด top สาวสวยสุดๆในเซิร์ฟเวอร์แน่นอนนะครับโดยไม่ต้องสงสัยเลยนะครับส่วนสำหรับยอดขายนะครับผมบอกเลยนะครับว่าพุ่งกระฉูดมากครับผมสำหรับคนคนนี้นะครับจุดเด่นเขาก็คือรับกด point ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมและความสวยเซ็กซี่สุดๆเอาไปเลยฮะคนนี้ติด top แน่นอน อันดับที่ เก้า นะครับผม วี ไอ วี ไอ หรือ วี วี นั่นเองนะครับผมช่อง เก้าสิบสอง ตลาดหนึ่งนะครับผมยอดสะสมครบทั้งหมด ห้าแสน บาทนะครับผมทุกๆคนต้องรู้จักแม่ค้าคนนี้เป็นอย่างดีนะครับในชื่อแม่ค้ามิ้นนั่นเองนะครับผมโดดเด่นในเรื่องการซื้อและขาย M นะครับรับกด point ลด สิบเปอร์เซ็นต์ และกล่องสุ่มพลอยแดงครับผมยังมีอีกอย่างคือมีบัตรขายโปรนะครับผม สี่พัน ถึง หกพัน นะครับผมและชุดแฟชั่นต่างๆด้วยนะครับคนนี้หาจัดได้ตามที่ขอเลยทีเดียว อันดับที่ แปด นะครับผมได้แก่แอนเฟย่านะครับผมแม่ค้าป้ายรถเมล์นะครับผมยอดสะสมครบทั้งหมด ห้าแสน บาทในเซิร์ฟเวอร์เปิดช่วงแรกๆเลยทีเดียวนะครับผมทุกๆคนต้องรู้จักแม่ค้าคนนี้ดีนะครับในเรื่องของการขาย M รับ M นะครับผมรับกลาง ไอ ดี รับกด point ลด สิบเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับแอนเฟย่านะครับอันดับที่ เจ็ด นะครับผมได้แก่วาซาบิช่อง ห้าสิบเอ็ด ตลาดหนึ่งนั่นเองนะครับผมยอดสะสมครบทั้งหมด หนึ่งแสน บาทนะครับผมอยู่กับเซิร์ฟเวอร์มายาวนานมากนะครับคนคนนี้นะฮะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับในเซิร์ฟเวอร์ในเรื่องขายบัตรโปรของแฟชั่นและกด point ลด สิบเปอร์เซ็นต์ และขาย M ด้วยก็เช่นกันนะครับผมอันดับที่ หก ได้แก่โยชิโกะนะครับผมช่อง เก้าสิบเอ็ด ตลาดหนึ่งนะครับผมยอดสะสมครบทั้งหมด หนึ่งแสน บาทนะครับอยู่กับเซิร์ฟเวอร์มายาวนานอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับผมทุกคนรู้จักดีในเซิร์ฟเวอร์นะครับในเรื่องของการรับกด point ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงแรกๆไม่ค่อยจะมีแม่ค้าคนสวยๆนะครับเข้ามาขายของสักเท่าไหร่นะครับแต่เธอคนนี้เข้ามาเป็นอันดับต้นๆที่เป็นแม่ค้ามาขายของเลยทีเดียวนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ Rankappa นั่นเองนะครับ อันดับที่ ห้า ได้แก่มะลิช่อง หกสิบ ตลาดหนึ่งนะครับผมยอดสะสมทั้งหมด ห้าแสน บาทนะครับผมเป็นสาวสวยอีกคนนะครับที่มียอดขายทุกๆเดือนนะครับทุกคนต้องรู้จักในเรื่องของกลางของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกลาง ไอ ดี กลางของนะครับและก็ขาย M นะครับคนนี้จะเด่นในเรื่องพวกนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับช่อง หกสิบ ตลาดหนึ่งนะครับ อันดับที่สี่นะครับผมได้แก่กาฟิลช็อปนะครับผมช่องห้าสิบเจ็ดตลาดหนึ่งยอดสะสมครบทั้งหมด ห้าแสน บาทนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์เปิดช่วงแรกๆเป็นคนหนึ่งครับผมที่โดดเด่นในเรื่องของขาย M นะครับมีขายตลอดเลยนะครับสำหรับคนคนนี้นะฮะและก็เด่นในเรื่องรับกด point ลด สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันกับทุกๆคนเลยนะครับผมคนนี้กาฟิลช็อปช่องห้าสิบเจ็ดตลาดหนึ่งนะครับผม เอาละครับมาถึงอันดับสามกันแล้วนะครับผมนั่นก็คือร้านค้ายายหมวยนั่นเองนะครับผมช่องหนึ่งตลาดหนึ่งเท่านั้นนะครับผมยอดสะสมคนทั้งหมด ห้าแสน บาทนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าเป็นสาวสวยโคตรโคตรงานดีมากนะครับผมไม่พูดเยอะคนนี้คืองานดีจริงๆนะครับขาวสวยขายดีติดอันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์ทุกคนต้องรู้จักสาวสวย top เซิร์ฟเวอร์คนคนนี้ครับผมจะต้องมีคนคนนี้หนึ่งในนั้นเป็นแน่นอนเลยนะครับเด่นเรื่องการขายรับกด point ลด สิบเปอร์เซ็นต์ และขายเงิน M นะครับผมชายครึ่งเซิร์ฟเนี่ยทุกคนต้องมาเคยซื้อกับสาวคนคนนี้แน่นอนละครับผมร้านค้ายายหมวยนั่นเองนะครับผม เรามาถึงอันดับสองกันแล้วนะครับอันดับสองได้แก่นามินะครับผมช่องเก้าตลาดหนึ่งนั่นเองนะครับยอดสะสมครบทั้งหมด ห้าแสน บาทนะครับผมในเซิร์ฟเวอร์เปิดช่วงแรกๆนะครับเป็นหนุ่มหล่อคนหนึ่งเลยนะครับผมที่ซื้อขายไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและคนซื้อขายก็รู้จักพี่คนนี้เป็นอย่างดีนะครับในเกม Ran ในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆนะครับหลักๆแล้วจะเด่นในเรื่องรับกด point ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ขาย M ด้วยเช่นกันนะครับคนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับนามิช่องเก้าตลาดหนึ่งนั่นเองนะครับผม เรามาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วนะครับผมเป็นไปใครไม่ได้เลยนะครับนอกจาก napass ช่องแปดสิบห้าตลาดหนึ่งนะครับผมยอดสะสมครบทั้งหมดตอนนี้ครบแล้วนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับผมเป็นคนแรกของเซิร์ฟเวอร์ไว้ใจได้หนึ่งร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับทุกคนต้องรู้จักสาวสวยคนนี้น่ารักใจดีคุยง่ายนางฟ้าลงมาเกิดแบบดินแดนแห่งโลกเกม Ran เลยก็ว่าได้นะครับผมอย่างเซิร์ฟเวอร์ Kappa Land Classic นะครับผมเขารับกด point ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็รับกลาง ไอ ดี นะครับไอเทมต่างๆนะครับแล้วก็ขาย M นะครับก็มีทุกอย่างเลยนะครับผมครบเครื่องครบครันกับคนนี้คนเดียวเลยนะครับ napass ช่องแปดสิบห้า เอาละครับมาถึงจุดนี้แล้วนะครับยังไงก็ขอกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปที่ผมจะลงนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับช่องนี้อยู่ในสิทธิ์อันดับกันยาวๆเลยนะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับปิ้ว